เอาเที่ยวเหรอ ไปเที่ยวไหม เที่ยว อู้ อ๋อโอเค ทำหน้าน่ารักหน่อย ทำหน้าน่ารักหน่อยนะคะ ไปเที่ยวไปเที่ยว เราถามว่าหมาม่าหนักไหม
ทำอะไร ทำอะไร เอ้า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  ผมไม่มีอะไรในเช้านี้นะครับ ผมแค่อยากจะมาเอา บรรยากาศตอนเช้านะครับ ตอนนี้ สิบหก องศา นะครับ ที่ผาเก็บตะวันครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ติดกับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆ นะครับ ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ สำหรับท่านใดที่จะมาพักผ่อนนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมา นะครับ ผาเก็บตะวันตรงนี้นะครับ ถ้าถ้าลูกค้านะครับทุกท่านนะครับ ไม่ใช่ลูกค้าสิเพื่อนๆทุกท่านเนี่ย จะมาพักนะครับ เพื่อนๆต้องเตรียมเต็นท์มาด้วย <coughs> สำหรับ ศูนย์บริการที่นี่นะครับ ก็จะมีเรื่องของ เรื่องของสถานที่อาบน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างสะดวกนะฮะ ในจุดที่ให้บริการตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานที่สำหรับกางเต็นท์ กางเต็นท์สำหรับลูกค้าสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ สามารถมากางเต็นท์ตรงนี้ได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สำหรับท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็ สามารถมาได้นะครับ ในช่วงเวลาที่หยุดยาวๆนะครับ วันหยุดปีใหม่นะครับ ก็มาตรงนี้ได้ นะฮะ แต่ต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่า ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวหนาๆมาสักหน่อย นะครับ เพราะที่นี่เนี่ยหนาวพอสมควรนะครับ ตอนนี้หกโมงนะครับ ผมก็มารับอากาศช่วงประมาณสักหกโมง ประมาณสิบหกองศานะครับ ที่นี่ก็ห้ามทานเหล้านะครับ ก็คือเอาอาหารขึ้นมากินได้นะครับ แต่ห้ามเอาเหล้าขึ้นมาทานที่นี่นะครับ ที่จะกำหนดเรื่องเสียงนิดนึงครับ <coughs> ก็คือห้ามใช้เสียงเสียงดังรบกวน นักท่องเที่ยวท่านอื่นนะครับ สักครู่นะครับ ผมจะพาเดินไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ ตอนนี้ผมกำลังนั่งทำใจอยู่ว่ามันหนาวนะฮะ คือผมยังไม่อยากใส่เสื้อกันหนาวนะครับ เพราะว่าอยากจะให้มันหนาวๆแบบนี้ นี่สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่พาเด็กเล็กๆมานะครับ ต้องระวังเรื่องของอากาศที่หนึ่งนะครับ ต้องใส่เสื้อกันหนาวหนาๆแบบนี้นะครับ นักท่องเที่ยวควรจะเตรียมอาหารมาทานที่นี่นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่นี่ก็มีจุดบริการนะครับ แต่อยู่ด้านล่างนะครับ ต้องต้องเดินเดินไปหาจุดบริการตรงนั้น แล้วก็ซื้อของขึ้นมาทำทานตรงนี้ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีเลยนะครับ ถูกปากเราเลยก็ต้องเอาขึ้นมารับประทานเองที่สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้นะครับ ที่ผาเก็บตะวันตรงนี้นะครับ ไฮไลท์ของผาเก็บตะวันที่นี่นะครับ ก็คืออ่าตอนที่ <coughs> ตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นเนี่ยตะวันเนี่ยจะมาลับฟ้าที่ขอบเขาตรงนี้นะครับ ทำให้ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ตรงนี้นะครับจะอยู่บนบนภูเขานะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างเนี่ยเราก็จะมีวิวทิวทัศน์นะครับ เป็นเป็นเหว เป็นเหวนะครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ กิจกรรมที่นี่ก็จะมีเรื่องของการปลูกป่านะครับ โดยการเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ ยิงหนังสติ๊กไปที่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมแบบนี้ เพราะตรงนี้มันอยู่บนปลายเขานะครับสิ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องเตรียมนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยผ้าห่มนะครับ เสื้อกันหนาวนะฮะ แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะครับ ก็ของใช้ส่วนตัวนะครับ อาหารนะครับ พกมาเองนะครับ ส่วนสถานที่พักผ่อนก็จะเป็นเรื่องของเต็นท์อะไรแบบนี้เราเราไม่มีให้บริการนะครับที่นี่ เราต้องนำมาเองนะครับ จ๊ะเอ๋ จริง จริง
อันยิ้มหวานให้ป๊าป๊าหน่อย
ไปไหนกัน
ไปหม่ำหม่ำค่ะหม่ำหม่ำข้าวต้ม อืมมีการหันตามกล้อง
ไปไหนกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย มันแข็งหมดแล้วมั้งตัวอ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ทานข้าวต้มนะครับที่ศูนย์ให้บริการนะครับผาเก็บตะวันเนาะ สิบหกองศา ผู้ติดตามนะครับข้างหลังสามคน จุดบริการกลางเต็นท์กับ กับจุดบริการอาหารเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ ก็คือเดิน มารับประทานได้ นะครับในบริเวณตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้ก็จะเป็นจุดสำหรับ ชมวิว ครับ ของผาเก็บตะวันตรงนี้นะครับจะมีนักท่องเที่ยวนะครับ วันนี้แหละคนเยอะ
ทำไมร้องเมื่อคืน หนาวเหรอ มันหนัก แก้ม เอาผ้าห่มคลุมให้ ก็เลย แม่ หนาวอ่ะ มันร้องแบบว่ามันหลับตาร้อง นี่มันในกาแฟไม่ใช่ไมโลนี่หว่า ร้อน ฮะ เออ เหมือนกันโอตินสามถ้วย
ต้มเต้นอ่ะ
อืมไม่ใช่ไมโลเป็นกาแฟ
เดี๋ยวยาให้มันเย็นก่อนนะ
เจ็ดโมงเช้าครับ จุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้
เออให้มันเย็นก่อนลูก
สามารถสั่งกาแฟหรือว่าโอวัลตินมาทานที่นี่ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทานข้าวต้มนะครับ เราไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ
เดี๋ยวให้มันเย็นก่อนลูก
นักท่องเที่ยวท่านใดที
อ้าว่
ที่ไม่สะดวกเรื่องของการทำอาหารก็มาทานที่นี่ได้นะครับ แต่ที่นี่เขาจะเปิดประมาณหกโมงเช้านะครับ ปิดหกโมงเย็นนะ
เออให้มันเย็นก่อนลูก
หวาน
คนไม่ได้กิน
สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้เป็นไฮไลท์สำหรับ ผาเก็บตะวันนะครับ ก็คือบริเวณจุดชมวิวที่อยู่ต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้เวลาประมาณสักเจ็ดโมงนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฮไลท์นะครับของผาเก็บตะวันนะครับ ก็คือช่วงเวลาตอนยามเช้าๆอย่างนี้นะครับ เราจะมาดูพระอาทิตย์นะครับ แสงพระอาทิตย์แรกแสงแรกแล้วกันนะครับ ใน วันใหม่นะครับ ตอนนี้เวลาหกโมงนะครับ สิบหกองศานะครับ ตอนนี้ผมเดินออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า บริเวณตรงนั้นเนี่ยจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ ที่ต้องการที่จะมานะครับผาเก็บตะวันนะครับ ก็สามารถที่จะมากางเต็นท์นะครับ บริเวณที่นี่ก็ได้นะครับ นักท่องเที่ยวสามารถมาได้นะครับ ใกล้ๆนะครับ ผมจังหวัดนครราชสีมานะครับ
งานถ่ายรูปครับจะถ่าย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 ตัวเองด้วย